คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการออกแบบเมนูยังไงให้ปังนะครับ จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับ เป็นประสบการณ์โดยตรงผมนะครับ ในการออกแบบเมนูนะครับ ว่าผมมีวิธีคิดออกแบบเมนูยังไง วิธีนำไปใช้ยังไง แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมออกแบบมาเนี่ย ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทางบ้านได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะฮะ วันนี้ผมจะพูดถึงการออกแบบเมนูนะครับ ว่าออกแบบเมนูยังไงให้มันดูดีนะครับ แล้วก็ให้มันแบบว่าสามารถให้ลูกค้าเขานำไปดูได้นะครับ แล้วมันดูสวยด้วยนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ เวลาผมออกแบบเมนูนะครับ ผมจะสังเกตกลุ่มลูกค้านะครับ ว่ากลุ่มลูกค้าของผมเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะครับ ร้านอาหารของผมเนี่ยกลุ่มลูกค้าเป็นประเภทวัยไหนนะฮะ แล้วก็ จะชอบแบบไหนนะฮะ เราก็จะสามารถออกแบบเมนูได้ตามต้องการนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ ลูกค้าของผมเนี่ย เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ผมก็จะต้องตัวออกแบบที่มันใหญ่ๆเลยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น เอ สาม นะครับ เป็นใหญ่ๆเลยสองหน้าอย่างนี้เห็นไหมฮะ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยผมก็จะเน้นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เขาจะได้เห็นชัดๆ เพราะเราสังเกตได้ว่าเวลาผู้สูงอายุเวลาเขาอ่านเนี่ยเขาจะต้องยื่นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าตัวหนังสือใหญ่เนี่ยเขาก็จะได้ดูแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ เวลาในการ ให้เมนูเขาดูนะครับ เทคนิคข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรูปอาหารที่ใช้นะครับ เรามีรูปอาหารอะไรเนี่ยเราก็ควรถ่ายรูปอาหารให้มันสวยด้วยนะครับนำรูปอาหารที่ใช้เนี่ยนำไปลงในเมนูของเรานะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยนำรูปแกงเขียวหวานเอามาลงนำรูปไก่ทอดมาลงนำรูปข้าวหมูย่างมาลงอะไรเงี้ยนำรูปกาแฟสวยๆนะครับนำรูปขนมปังสวยๆเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาเห็นรูปอาหารสวยๆเนี่ยทำให้เขาอยากกิน อยากชิม อยากลองนะครับ เขาก็สามารถสั่งได้เลยนะครับเขาแค่บางทีเขาแค่เห็นรูปอาหารเนี่ยเขาก็สั่งเลยเขาก็ชี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นเขาเห็นรูปกาแฟเนี่ยโอ้เขาก็เอาได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ ในเรื่องของ รูปอาหารที่ใส่ในเมนูนะฮะ เทคนิคข้อที่สามนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องตัวอักษรนะครับในเมนูนะครับ ตัวอักษรในเมนูเนี่ยผมจะเน้นในเรื่องของการอ่านง่ายๆนะครับ ตัวใหญ่ๆเห็นชัดๆนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเราไม่ได้เป็นแบบเป็นเหมือนลายมือเด็กนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของตัวที่เป็นทางการซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีลูกเล่นบ้างก็จะเป็นเช่นนะครับ เป็นหัวเฮดเนี่ยจะมีลูกเล่นบ้างนะครับ แต่ก็จะต้องเน้นว่าอ่านง่าย เพราะว่าคนเขามาซื้อนะครับ เขาก็จะต้องอ่าน ในการสั่งอาหารถูกไหมฮะ เราก็จะต้องเน้นแบบตัวที่อ่านแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วตัวหนังสือเนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นนะครับ จุดเด่นหมายความว่าเราเน้นคำอะไรเราก็จะต้องเป็นเน้นเด่นเลยนะครับ เน้นคำอะไรก็จะเน้นเด่นไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ตัวที่เป็นตัวประเด็นรองนะครับ ตัวประเด็นรองเนี่ยมันก็จะสามารถเป็นเรื่องของรายละเอียดได้นะครับ เราเรื่องเราสร้าง story เข้าไปในเมนูอาหารเราได้ด้วยนะครับ เวลาเราใส่จุดเด่นแล้วก็จะเป็นเมนูรองเนี่ยเราใส่ตัวหนังสือเนี่ยมันทำให้ดูแบบว่าไม่แข่งกันมาก ถ้าสมมุติเราเด่นเด่นด้วยกันทั้งคู่เนี่ยตัวหนังสือมันแข่งกันนะฮะ แล้วเราสามารถการจัด artwork เนี่ยเราสามารถเว้นช่องไฟอะไรเงี้ยในการใช้ตัวอักษรให้มัน balance กันนะครับ มันจะได้ดูแบบ มันได้ดูแบบน่าอ่านน่า มองนะครับ เคล็ดลับต่อมานะครับ เมนูที่เราอยากให้ขายดีเนี่ยเราก็ควรทำให้มันแบบว่าดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมอยากให้แกงเขียวหวานขายดีใช่ไหมผมก็เน้นในเรื่องของแกงเขียวหวานเลยถ่ายรูปให้มันสวยๆเลยนะครับ การจัด compose การวางนะครับ การอธิบายการใส่ story เข้ามาเนี่ยเราก็สามารถเล่าเรื่องได้ด้วยนะครับ ว่า story ในการทำแกงเขียวหวานของเรามันเป็นยังไงนะฮะเราก็สามารถใส่ได้ด้วย อันนี้ผมถ่ายรูปแกงเขียวหวานมาเนี่ยแล้วผมก็ใส่ชื่อแล้วผมก็ใส่ story เข้ามานะครับ อันนี้เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ แล้วบางทีลูกค้าเขานึกภาพไม่ออกว่าเมนูอาหารเราเมนูอะไรนะครับ เราก็สามารถ เน้นในเรื่องของตัวสิ่งที่เราอยากจะให้ขาย อย่างเช่นของผมอยากขายไก่ทอดให้มันขายดี ผมก็เน้นไก่ทอดเข้ามา อันเนี้ยมันก็จะทำให้เพิ่มยอดขายเราด้วย ตัวไหนที่กำไรเยอะๆเราก็สามารถเน้นในเรื่องของรูปภาพให้มันดูสวย แล้วอาจจะใส่คำว่าเมนูแนะนำเข้าไปได้ด้วยนะครับ หรือเน้นตัวไฮไลท์ใหญ่ๆ ให้ลูกค้าแบบสังเกตเห็นแล้วดูมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคข้อสุดท้ายนะครับก็คือขนาดของเมนูนะฮะ ขนาดของเมนูเนี่ยแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ขนาดของเมนูนะฮะบางร้านขนาดใหญ่ บางร้านหลายหน้าเพราะเมนูเยอะ เราอยู่ที่เราออกแบบเลยดีไซน์เลยว่าเมนูเราเยอะเมนูเราน้อยนะครับ ถ้าเมนูเราเยอะเราก็อาจจะทำเป็น เอ สี่ เปิดเอาเป็นหน้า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 แต่ถ้าเมนูเราน้อยเราก็สามารถทำหน้าหลังก็ได้นะครับ หรือบางคนก็ใช้ เอ สี่ แผ่นเดียวก็ได้นะครับ นี่ผมทำเป็นขนาดเมนูเนี่ยของผมเป็น เอ สาม สองแผ่นเนี่ยเพราะว่าร้านผมเนี่ย นี่ เอ สาม สองแผ่นเพราะว่าร้านผมเนี่ย ผู้สูงอายุเยอะนะครับ แล้วก็เด็กเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถเห็นได้ชัดๆ ชัดเจนเลย แต่ก่อนเคยใช้ เอ สี่ นะครับ พูดตามตรงเลย แต่ก่อนเคยใช้ เอ สี่ แล้วเวลาผู้สูงอายุเขาดูเขาดูไกลๆเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่เว้ย มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนให้มันตรงตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ เพราะเมื่อลูกค้าเขามองเมนูของเราแล้วเขารู้สึก happy เนี่ย เขาก็สั่งอาหารของเราได้เยอะ แล้วก็เพิ่มยอดขายให้กับ อาหารของเราได้ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับเทคนิคการทำเมนูออกแบบเมนูให้ปังของผมนะครับ บุญแต่งสอนแต่งภาพนะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงนะครับ หรือมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถส่งมาแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ หรือแชทเข้ามาคุยกันได้ หรือส่งข้อความมาหาทักทายกันได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฝากกดติดตามช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไปด้วยนะครับ เพื่อผมมีคลิปดีๆอะไรเนี้ยเพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ